อันจองมาแล้วมาแล้วกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไร วันนี้เราสิมาคุยกัน เรื่อง เอฟ ซี ที่ไม่หวังดีต่อองค์กร ไม่หวังดีต่อองค์กรทำไมผมถึงบอกว่าไม่หวังดีต่อองค์กร ไม่อยากให้องค์กรสาวน้อยเติบโตในพื้นที่ส่วนตัวของเขาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ เพราะว่า คือแบบนี้ครับคือแบบนี้เหมือนที่เราเห็นบาดผ่านมาเลย ผมก็เพิ่งเห็น ว่ามันจะมีบ้านฮักหลังนึงก็ไม่รู้ว่าบ้านฮักชื่ออะไร เพิ่นไปโพสต์เพิ่นไปโพสต์มีมันน่าจะมีสมาชิกในบ้านฮักแหละ เพิ่นก็เลยเอาโพสต์งานของสาวน้อย สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์สาวน้อยวงหนึ่งไปโพสต์ลงในงาน แล้วมันจะมีไอ้ตัวหนึ่งคอมเมนต์ว่า อันนี้เป็นบ้านฮักของน้องคนนี้นะ โพสต์ผิดงานหรือเปล่า เขาไม่ให้มาอย่ามาโพสต์ตรงนี้อย่ามาสร้างประเด็นสร้างความแตกแยกให้น้องเขา เอ้ยของแท้เลยของแท้เลยไอ้ตัวนี้ผมรู้แล้วว่าเป็นใคร <laughs> ตามโพสต์เลยครับ ตามนี้เลย ตามที่เราเห็นนี่เลยครับ ไปดูเอาเลย นี่คือคำที่เขาพูดบอกว่าไม่ให้มาโพสต์งาน ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาคือบ้านฮักหลังนี้ ผมเชื่อว่านะครับเรื่องอันนี้คือเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะครับว่าน่าจะเป็นผู้บริหารเขาตั้งขึ้นมาให้ สร้างขึ้นมาให้ว่าเป็นบ้านฮักของคนนั้นคนนี้ เช่นเดียวกันกับน้องมิวที่บ้านฮักที่ผู้บริหารเขาตั้งขึ้นมาให้สร้างขึ้นมาให้ คือเขามีสิทธิ์ครับบ้านฮัก ถ้าเกิดคุณเอาชื่อศิลปินเข้าไปใช้หรือเอาศิลปินรูปศิลปินเข้าไปเกี่ยวข้องใน เพจเพจนั้นหรือโปรไฟล์โปรไฟล์นั้นนั่นแสดงว่าเป็นบุคลากรในองค์กร เขามีสิทธิ์ที่จะโพสต์งานได้ครับไม่ว่าจะเป็นเพลงของผู้ใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นวงไหนก็ตามที่มีงาน หรือว่าจะเป็นศิลปินก็ตาม หรือว่ารูปใครก็ได้สามารถเอาไปโพสต์ลงได้ คุณอยู่ในบ้านฮักคุณเชียร์ศิลปินมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณเชียร์ศิลปิน แค่ตัวศิลปิน แต่คุณไม่เชียร์องค์กร นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้รักองค์กร นะครับเรื่องหลาย ๆ ตัวแล้วครับอยู่ในนั้นนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มผู้บริหารเขารู้แล้วว่าเป็นใคร แล้วก็ผมก็มีหน้าที่ขยี้คือไอ้ตัวนี้แหละครับ เมื่อเช้ามันก็เข้ามาหาผมอ่า เรารู้แล้วนะครับว่าท่านเป็นใคร <laughs> คืออย่างงี้ครับ พวกคนนี้ เหมือนที่บอสโจบอกเลยเป็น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 พวกขยะโซเชียลเป็น เอฟ ซี ขี้กระตือกคืออย่างนี้แหละครับ คือไม่สนับสนุนองค์กรสนับสนุนแต่ศิลปิน อันนี้คือคำถามลองเอาไปหาคำตอบดูว่ามันใช่หรือเปล่าว่ารักศิลปินรักองค์กรเพื่ออะไรแอบแฝงหรือเปล่า อันนี้คือประโยคคำถามนะครับเด้อก็ไม่รู้ครับว่าหลายๆคนที่ผ่านมาที่เชียร์ศิลปิน เพื่อที่จะทำให้ศิลปินตัวเองมีชื่อเสียง ถามว่าได้ไหมได้ครับไม่แปลกครับเชียร์ศิลปินทุกอย่างเชียร์ได้ แต่เชียร์ศิลปินแต่ไม่ใช่ว่าไปทำลายองค์กรเขาเออเขามีหน้าที่ทำเขามีหน้าที่ขยายงานขายงานขายกัน เขาก็มีหน้าที่ลงไป เอฟ ซี ทุกคนมีหน้าที่โพสต์งานลงไปในกลุ่มบ้านบ้านฮักแต่ละหลังได้เลย ขอแค่ไม่ทำลายองค์กร ขอแค่ไม่ไปด้อยค่าใครไม่บ่ไปด่าผู้ใดสามารถที่จะทำได้เลยเพราะเราอยู่ในบ้านฮักเพราะคุณตั้งบ้านฮักขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนเข้าไปสนับสนุนไปเชียร์ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเอาผลงานขององค์กรเข้าไปโพสต์ได้เหมือนกันครับไม่ต่างกันจากกันครับเลยเออไม่ต่างจากกันเลย คือคุณไม่มีสิทธิ์และคุณไม่มีสิทธิ์ห้ามด้วย เจ้าไม่มีสิทธิ์ห้ามด้วยนะ คุณน่าจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษแหละครับ ในโปรไฟล์ของช่อง YouTube ช่องหนึ่ง <laughs> นะ คิดดีๆหำคิดดีๆนะครับเด้ออย่าไปอย่าไปทำลายองค์กรเขานะครับ ผมเชื่อว่าคุณรักศิลปิน แต่ไม่รู้ว่ารักถูกวิธีหรือเปล่า เออ เคยได้ยินคำนี้ไหมพ่อแม่รังแกฉันไหมคุณยังไม่ขนาดนั้นนะครับ คุณยังไม่มีแสงขนาดนั้นนะเมื่อเช้าก็เข้ามาห้องผมก็ไปป่วนทุกๆห้องนั่นก็คือ เอฟ ซี ขี้กระตึกเหมือนที่บอสโจพูดแหละครับพอไปป่วนทุกคนป่วนทุกห้อง มันจะมีอยู่สองหลาย user แหละครับ ที่เข้ามาป่วน ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า แค่เปลี่ยนยูทหรือเปล่า ไอตัวหนึ่งก็เห็นเท่าเท่าที่เห็นนี่แหละครับ ป่วนอยู่ในองค์กรไม่พอป่วนอยู่ใน YouTube ช่องต่าง ๆ ที่เชียร์องค์กรเชียร์คนที่เห็นต่างจากตัวเองไม่พอไปป่วนฮอดพุ่นรายการรายการขออนุญาตเอ่ยนามรายการทางช่องสามของพี่หนุ่มกรรชัยก็ไปป่วนเขา ผมเรียกว่าป่วนนะครับ เพราะไม่ใช่พื้นที่ของเจ้า เขาก็ไม่ได้คุยเรื่องศิลปินไม่ได้คุยเรื่องหมอลำเขาคุยเรื่องอื่น คุณก็เอาชื่อสองศิลปินเจ้าไปโพสต์นั่นแหละครับ เหตุผลว่าทำไมอย่าเอาชื่อศิลปินเข้าไปแอบอ้าง ไปโพสต์ไปคอมเมนต์แต่ละมองนี่เอาแต่ชื่อศิลปิน เป็นบ้านฮักหลังนั้นบ้านฮักหลังนี่อย่าเอาไปทำมันสร้างปัญหาให้ศิลปินไม่รู้ว่าเขารู้จากคุณไหมถ้าเกิดเขาไม่รู้เรื่องกับคุณนั่นแสดงว่าคุณถือวิสาสะเพราะคุณไม่ได้ขออนุญาตจากเขาว่าต้องเอาชื่ออีหลาชื่อคนนั้นคนนี้ไปเป็นหอยไทย ไปทำใหม่นะครับ ไปทำใหม่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้แต่เปลี่ยนนิสัยใจคอคุณด้วย เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแนวความคิดด้วย เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนการกระทำของคุณด้วย อันที่สำคัญคือเปลี่ยนนี่อยู่ในนี่ หันมามองในโลกในแง่ดี ไม่ใช่ว่าใครเห็นต่างแล้วเขาเขาจะเข้าไปรบกวนเขาหมด ไปรบกวนเขาน่ะ เขาถ้าเกิดเขาอ่อนย่อมนะเขาอ่อนย่อมกับพวกเขารำคาญพวกเจ้า เชียร์ศิลปินเชียร์ให้มันสนุกสนาน เชียร์ให้เขาเป็นที่ให้เขาคนรู้ เออ ให้รู้ว่ามีผลงานอะไร เออ เขาแสดงเป็นอย่างมีผลงานอย่างมีเพลงอย่าง cover เพลงอย่างให้เขารู้ถึงผลงาน ตรงนี้โมเมนต์ว่าเจ้าสิบังคับเขาไป ทั้งทั้งที่ผลงานยังไม่รู้เลยว่าอะไร คุณก็ไปขายงานให้ศิลปิน คุณก็บอกว่าฝากไปฟังเพลงนี้เด้อฝากไปฟังน้องคนนี้ cover เพลงนี้เด้อนี่คือการขายงานให้ศิลปิน เขาจะได้รู้จักศิลปินโมเมนต์ว่าเจ้าสิแล้วเอาตั้งกำลังไปข่มขู่เขาให้เขาไปเชียร์เขาก็คนครับเขาไม่ได้กินยาคือเจ้า เขาไม่ได้กินหญ้าเหมือนพวกคุณนะครับ คุณเนี่ยนะครับสองคนนี่นะครับ เท่าที่ผมรู้มาตอนนี้นะอีกหลายๆคนเดี๋ยวผมขึ้นเอาขึ้นมาให้ดู คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ดู ไปสร้างความปั่นป่วน ใครที่ไม่เชียร์ว่าอิหร่านไม่เข้าไปดูหรอกจะเข้าไปยิงช่องมันตั้งซีกับคอมเมนต์เป็น อย่างนี้ก็คอมเมนต์เป็นนี่คือคนคนหนึ่งที่อยู่ในช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่ไปสนับสนุน สนับสนุนคนที่ไลฟ์สดในวันนั้นมีคนแคปเข้ามาได้ว่าจะไปยิงช่องคนอื่นที่ไม่สนับสนุนศิลปินตัวเอง สมองไม่มีเออทำลายคนอื่นอย่างเดียว คุณทำลายได้ครับ คุณมีสิทธิ์ที่ทำลายคนอื่นได้ถ้าเกิดคุณไม่ชอบ แต่คุณก็อย่าลืมว่าคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำเหมือนคุณเหมือนกันเข้าใจนะครับ เข้าใจตามนี้นะ คิดดีทำดีมันจะได้สิ่งดีๆกลับมา คิดไม่ดีทำไม่ดีสะท้อนกลับไปหาคุณทั้งหมดเลย เข้าใจนะครับ ถามว่าทำไมผู้บริหารเขาถึงไม่ออกมาเคลื่อนไหวเขาออกมาเคลื่อนไหวอยู่แล้ว แต่เขาก็ทำเงียบๆจะไม่ต้องไปสนใจนะผู้บริหารกันหรอกผู้บริหารเขามีงานเยอะแยะเขาอาจจะฝากฝากงานไว้กับคนอื่นก็ได้พวกเจ้าก็ต้องไปสนใจดอกพวกเจ้ามีปัญหา อยู่อย่างเดียวคือพวกเจ้าสร้างปัญหาให้องค์กรเขาสร้างปัญหาให้ศิลปิน ไม่รู้ว่าศิลปินเขาเนี่ยรู้เรื่องนี้หรือเปล่าจำไว้นะครับเนี่ยคุณเชียร์ศิลปินฝั่งโขงก็แล้วแต่เขาไม่พูดว่า แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอากลุ่มก้อนของพวกคุณเข้ามาแฝงในองค์กรเขาเพื่อจะทำลายคนอื่น เชียร์ศิลปินไม่ใช่ว่าเชียร์เป็นแนวทางเดียว มันมีวิธีการหลายๆคนเพราะมันใส่ตาอำนาจใส่ตาอารมณ์ใส่ตากำลัง มันใช้กับคนหมู่มากไม่ได้นะมันใช้กับคนหมู่มากไม่ได้ คุณลองเอาไปใช้กับครอบครัว คุณลองดูว่าคุณจะใช้คุณจะบังคับลูกเต้าเด้าด่าคุณได้ไหมนะลองเอาไปทำดูนะครับ แต่ไม่ใช่บุคลากรในองค์กรไม่ใช่คนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเดี๋ยวเขารักกันเชียร์กันเชียร์ศิลปินอย่างดีอย่างสนุกสนาน แล้วเขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นเคารพบูชา เขาคอยจะเลื่อนเติบโตมาขนาดนี้ คุณจะเอาแค่คลิปเล็บคุณเข้ามาแฝงในองค์กรไม่ได้นะครับ เข้าใจไหมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากไอ้สองตัวนี้ด้วย เห็นเจอที่ไหนก็บล็อกมันไปเลย ไม่ต้องให้มันนะครับมันมีที่ยืนในสังคม แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ Facebook เนี่ยเขาเห็นแล้วนะครับ เขาเข้าไปส่องเรียบร้อยแล้ว เจ้าเป็นไผมาจากไสเขารู้แล้วว่าคุณเป็นใครนะครับ ไอ้บีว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 ี <laughs> อันยองอันยองฝากนะให้คิดคิดแล้วให้มันได้นะครับเนี่ยอยู่ในนี้เขาเรียกว่าสมองเขาไม่เรียกว่าอุจจาระอันยอง